สวัสดีค่ะ
กุ้งตัวนี้ห้องสิเต้นใช่ไหม
เป็นไง
จักบ่ตายเทีย
ตัวมันใหญ่เนาะ กุ้งตัวนี้
โอ้ยจะไม่ได้กินหยากินข้าวสมมาแตะไก่คัก
ตัวหนาใส่
ฮะ
เนาะ
เอาตัวซ้ำผี
สมมาแตะไก่คัก
ตัวละโลน่ะนะ
อืมพอ
อืม
อีน่ะมันไหลสดเมื่อคืนนี่
อืม
นี่ไหน
อะไรนะหนู มองคล้ายอันนี้โดยเฉพาะเลย
เอาอย่างเนาะ
กระปูอันเขาเรียกปูอะไร
หัวแล้วก็
ไม่ใช่
ปูหิมะ
คือ
คิว
อืมมัน
ปู
แคม
มีชื่อมันอะ
คือปูอลาสก้านี่แหละ
เออ
ตัวสีสมๆนะ
กูใครบ่ใครบ่
ปูสมๆนะ
แค่รีมากป่ะ
ปูขน
ตัวละสอง
คิงแคปน่ะ
เอ
อืม
อ
แค่รีมาก
กูยังก็
คิงแคบ
คิงแคป
กิ้งแคบ
มันสิมักแบบว่าเอาเอาอาหารใส่ให้เฮาหลายๆอย่าง
กระบองปูลากา
<laughs>
เป็นยังไง
อันเดียวมันไหลสดอยู่น่ะเอาไปพยาวัดเบิ้ง
โอ้ขาเออ
ดูดิ
เอาไปให้แกดูเผื่อแกประมูลตั้งเถื่อมันก็เปิดประมูลเด้
เอามามาดู
เปิดประมูล
ปูอะไรนะ
เขาสิประมูลเริ่มต้นสองพันบิลละห้าสิบนี่หว่า
มีหลายอย่าง มีหลายอย่าง
ร้านนี้คุ้มอยู่
ภูเก็ตสีไทยเหรอ
อืมร้านนี้คุ้ม
โอ้กูอยากกินกุ้งตัวนี้
กินนมมัน
เขาประมูลตั้งเดือนละห้าสิบ
ตรง
อยากกินนมกุ้ง
หาพันหกพันเดี๋ยวหลายอย่าง
อยากกินนมกุ้งบ่ยังไง
เออ
โอ้ยไฟไหม้คือเขา
อืมคืนนี่
กุ้งไม่ยังมา
เท่าไหร่นะเจ็ดพัน มือคืนนี่เกือบสองหมื่นเงินมันให้แค่เจ็ดพัน
นมใหญ่แต่
อืม
เข้าประมูลกัน
อันนี้กุ้งอะไรเนี่ย เอามันเอาหนีละอันนั้น
เออมันสิมานี่เป็นสูตรมันสิให้ประมูล
เป็นสูตรไผสูตรมันนะเดี๋ยวคอมเมนต์อยู่นั่น
ประมูลซื้อนี่เหรอ
อืมประมูลขึ้น
โอ้
เจ้าเห็นบ่ราคาเงินมันแล่นขึ้นอยู่นั่น
พันแปด
อืม
งานนี่ให้พันแปด
อืมพันแปดกับคุ้มด้วยนะเนี่ยวะ
อืม คุ้มแล้วเนาะ
ใส่ละพันแปดได้หยังละเดียวเพิ่งกันนะ
แต่ที่เขามาว่างอ่ะแหละ
นั่นบ่
โลเก้า
เขาสิบอกราคาก่อนเขาสิเปิดบีพีเท่าไหร่ใช่ไหมวะก็ไปคอมเมนต์ประมูลเอา
อ่าเดี๋ยวเบิ่งก่อน
โอ้มีประมูลอีก
เมียน้องคนบ่ยอมกันดิเปิดประมูล
คุ้มเด้
ไม่ใช่กล้วยด่าง
เปิดประมูลเทอละร้อยเทอละร้อย
อืมกล้วยด่าง
คุ้มเด้หัวหน้าประมูลอันนี้
อืมกล้วยด่างเขาสิปิดตอนไหน
คุ้มเด้เจ็ดพันเดี๋ยวบักหลายเลยเมื่อคืนนี้
อืม
อืม
แต่ทั้งปูอ
กิน
เนาะ
ลาสก้าเลย
จนหากแตกพู้นแหล้วเออ
หลายอีหลีแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยน่ะเจ็ดพันน่ะ
กุ้งแม่น้ำตัวเท่านี้หนึ่งพี่เบียร์
บาทสี่พันเจ็ด
พี่เบียร์
เออ
นี่สองพันเนี่ยว่าก็ไปใส่สองพันเอ็ดจังสินะ
บักนี่ใส่ไปแล้วสองวัน
อืมเนี่ยว่า
อืม
หยุดบ่มีผู้ให้อีกเลย
มีเดี๋ยวมันก็มี
เขาปิดค่าเดียวนี่แหละ
เอาหนึ่งหันมันวิ่งปืดปืดไม่หยุดบักพันเจ็ดตะกี้พันห้าพันหก
อืมใส่มาพันเจ็ดได้
หอดพันแปดบักห้าหนึ่งพันแปดแปดสิบ
น่ะ
เอาแถมอีก
อืม
เอาไปเลยสามพันไป
อ้าวมาแล้วร้อยหนึ่งบักห้ามาร้อยหนึ่งแล้วมา
ไปเลยสามพัน
โอ้ย
เขาบิดเธอหน่อย
บอ ตุ๊ดหนวดนี่ใครนี่เลย
เบยหัวหน้า
ไปเลยไปอัดเลย
สองพัน
เมีย เข้าถาเบิ่งอันเดียว
สองพันเอ็ดก็ได้
อ่าใส่เข้าไปสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
นาทีทอง อหย่าง
โอ้ย
เขาบิดละร้อย
โอ้
บิดละร้อยหามีหาสิบเพิ่มได้เท่าละร้อย
เอามันมีอยู่เนี่ยบางห้าหนึ่งสองพันห้าสิบบาทนะ
มันบิดละ
เมื่อกี้อ่ะ
มันบ่เข้าใจมั้ง
ร้อย
เอาภาษา
อ่า
มันบ่เข้าใจมันบ่เข้าใจ
ตัว นะ
บิดละร้อยก็เอาโอเค
ภาษาฟัง
แบบสองพันเอสสองพัน
เนี่ยว่ากับพี่เมงเลยแหละสองพันเอ็ด
ใส่ละพี่มองใดล่ะ ใส่ล่ะอยู่มองใดนี่ อยู่มองใดหรอก
นี่เด้ นี่ดิเปลี่ยนตัวเลขไว้ก่อนนี่เอา
อ่ะ โอเค
หาเขาประมูลกันน่ะเขาสิขึ้นเท่าใดเนี่ยเราจะเลือกเป็นราคา
สองพันสองร้อยไปเลย
มึงไอเด้อ
บอเนี่ยว่าจะฝากเขาบ่ได้เขาเจ้ายังบ่ได้เปิดขึ้นสองพันเลยนะ
ฟังซะก่อน
เขาน่ะสิประมูลที่พัน
อดีตมันว่าอย่างนั้น
บ่ได้ฟัง
พันเจ็ดเนี่ยว่า
พันเจ็ด
มันมันมันหนีแล้วตัวนั้นไปล่ะเขาตกลงไปแล้ว
ก็ใส่พันแปดล่ะ ตัวใหม่มาอีก
แมน
แมน
แถมปลาหมึกพร้อมอีกต้นบัก
มัน
อืมมันมาแถมแนวนั่นล่ะ
ใหญ่ แม่มึงเอ
มัน้แถมทุกอันในวัด
ย บางนั้นไปแล้วสองพันเอ็ด เขาใส่บ่ทันสองพันสอง กุ้งบอกตัวใหญ่ๆหนึ่งพัน
นี่เด้คิงแคปมาอีกแล้วรอบหน้าเนี่ยวัดหากด
เอาออกซะก่อน
เดี๋ยวลบออกก่อน ลบก่อนต้นนี้
อืม
ลบตัวก่อนราคาเงินอยู่นี่นะ
จกตากัน
อืมจกตากัน
เนี่ยหายล่ะไปแล้วหนึ่งพัน
นี่นี่เบิ่งฟัง
อันไม่ว่านะ
นี่อัน
นี่นี่กุ้งอันเดียวกันเลยก็จะกิน กุ้งมาก่อน กุ้งเจซีบ่เอาดอก
ขาปูหุ่น
อืม
เนี่ยวัด
พากิน
กิโลสี่ฟัง
อืมปูมันสิมาอยู่ดอกก็สองพันเนี่ยวัด คุ้ม
โอ้ย
อืม
ศูนย์บาทได้แล้วน่ะมันเริ่มที่ศูนย์บาท
เบิ่งเปิดห้าร้อยหกร้อย
หน้าหนาว
เจ็ดร้อยแล้ว
เอาเอาใส่ไปแม่
บ่เอาดอกเจ็ดร้อยละบุญ
เอาหกร้อยตัวเบียงพันเก้าตัวตัว
พันแปดตัวเบิ่งในบุญ
นั่น เพราะว่าโลสี่พุ่นนี่
เนี่ย
เมื่อโลเดียวยังว่าพันเก้าแล้วดิเออ
พันเก้า
เท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
อยู่ใส่ มึงบอกไปที่
มันบอกว่าไง
ผิดหกร้อย
โอ้ย บ่แม่น
ไม่ใช่หนึ่งพันหกหนึ่ง
มันบ่ทันขึ้นไปซื้อ
แมนหนึ่งพันแปดร้อยเท่าไหร่นี่เดี๋ยวเมื่อกี้นี่
แม่ง
ถ้าเอาปูหุ่นถ้าเอาปูกับกุ้งร่วมกันน่ะนะ สองพันกว่าบาท
โอ้โลสี่เนาะโลสี่เนาะหนึ่งหัน
แต่อีนี่มันยังหาบ่เห็นอยู่
อืม
มาแล้วมาแล้วเบียร์
กุ้งสิไหมแล้วบ่นี่
เอาน้ำบ้าง
โอ้กระทะก็สิไหม
ยัง ให้สองพัน
กุ้งก็บ่แตก
กุ้งก็พอกุ้งเอา
นั่นเห็นบ่ล่ะ
มัน
ค่อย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 
มันมันหลุดทุนแล้วอิง
มันเบิ่งผิดนั่นหั่น
อืมเท่าไหร่ครับอาจารย์เบิ่งคอมเมนต์มา ผมนึกว่า
เอาเป็นแนวใดตัวนี้
มีสองบูธ คือ
อีเฟือง
อีหยังล่ะ
นี่คือวงหา
บ่จัก เปิดประมูลพันแปด
เป็นทานทั้งใส่
เอ๊ะมันอีหยัง
อืม อืม
เจ้า
โอ้ยซ้ำแน่น้ำรถทหารทะเลอะไรตัว
วันทาเราไข่ปลาน่ะ เอา
ซ้ำใดกุ้งเนี่ย
อหย่างเบิ่งเปิดประมูลนะก่อน
แถม
เบิ่งก็เปิดประมูลแล้วสิได้บ่เอาเอา
บ่เอาดอกแนวจังซี้
มันอะไรเนี่ย
เฟืองเราเอาจริงว่ะ
จัก
เอาอืมไม่ต้องหัวหน้า
ราคาบ่มายกนี้แล้ว
หมูมาแล้วไผจะไปเอาแมน
หัวหน้าขอจานหนึ่งถุงนะ
ข้อยก็บ่กินเด้จักแม่นอิหยัง
พี่แดงเอา
เอาอย่าว่ากินกุ้งให้เบิ่งดูเอา
อ่ะ ดูกุ้งสิ
ไอ
อืม
อือหือ กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่พี่น้อง
มันสุกแล้วบ่นั่นน่ะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ่สุกก็กินละบาดนี้
กุ้งใหญ่
ก็บีบเป็นสี
มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
ตอนนี้กันไก่
อืม
เป้เอากันไก่มาเป้
อืม
กรรไกรตัดข้างล่างมัน
เศร้าเบิ่งก่อนมาไล่เบิดมื้อ
ฮ้อน อืมได้เบิดมือกับเจ้านี่
เบิดมาก
นั่นเด้เอามีดเอามีดให้ยายหวานนั่นน่ะ
กะกึกกักอื้อหือ
เอ้
มาแล้วมาแล้ว
ย
มาแล้ว
แบบนี้ละหวานนะเยอะวัด
อืมนี่เหลืออะไรเหรอ
เอ้ย
ฮ้อน
อืม
เอายายหวานปลาซองอ่ะ
อืมอืม
คือสิหวานในเนาะ
อืมอืม โอ้
ว้าว
อืม
โอ
อืม้
ยสกปรก
เฮียมาจากไหนมั้ง อืม
<laughs>
เฮ้ย
ไปเห็นดอกไปเห็นดอก
เอามีดซ้อนแน่ยายหวาน
เอาอยู่
นั่น
ฮะ
บ่นี่
เด้มีด
กุ้งล็อบต่อ
ขีดทาง
อืมตัวใหญ่ๆรถ
เอาอยู่บ่นี่กุ้งนี่
เอา เอ๊บ
บ่เอาดอก อยากกินกับปู
อืม
อืมโอ้โห
ถ้าหน้าที่ท่องเนาะเอาของมันจังคุ้มเนาะ
เอ้ย เออโอ้โห
เออ
โอ้ย
กุ้งใหญ่มากเลย
เอาตัวซ้ำขวดอันน้ำส้มน่ะนะขวดแป๊บซี่น่ะ
ถูกตาไปเบิดล่ะ
เอ๊บโอ้โห
น่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งงามมันเนี่ยพี่น้องเลย อืมเบิ่งบานเลยใส่น้ำจิ้มบาน อืม กุ้งใหญ่พี่น้องกุ้งใหญ่เออ
ไอ้
อือหือ
นั่นเดี๋ยวล็อบสเตอร์มาแล้วบัว
เอาเตอร์มา อืม
จับไป จ้าเอ้ย
เห็นอยู่ของมาสอง
อื
ละมุนละมุน
ม สุดยอด
<laughs> นิ่ม
อือหือ
เดี๋ยวกระโปรงจะตายจะโบย
อืม ตาไปตามมัน
ไอ้
เออ
อืมควันออกวึงวึง
โอ้โห
เต็ม
เบิ่งเหนือมันครับ โอ้ อืม
โอ้ยทานมันดัง
กินมา เบิ่งเอาไป
ไอ้
อือหือ อร่อย
อ
อือหืือ
ม
อุ้ย
กินมา
เบิ่งเมื่อไปเอาทานดิ
เอ้ย
ท่านอยู่ทั้งใต้
อือหือ
ย่างไปหมองเขา
เจ้าของ
กินไปแล้วแสบให้
อืม
อ๋อรอดูอยู่
เอาว่าถุงไปใส่
อ๋อ
กุ้งย่างในกระทะ
ถุงเปล่าเออทั้งหมด
เบิ่งหางกุ้ง
หมูกระทะ
ไฟอยู่ตรง
อืม
เข้ม
งางหัว
เดี๋ยวหัวมันอ่ะ
อืม
เข้ม
โอ้ เจ็ดพันเจ็ดหนาล้าน
อืม
เป่งเป่งเด่น
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หัวมัน
เบิ่งหัวมันไป
เอาใส่
โอ้
อ่ะ
เอาเห็นบ่
เห็นมันอ่ะเป็นยังวะ
นี่น้อง โอ้ มาเขียวมันมาแข็งแท้อืม นี่ เบิ่งขามันดึงขามันออกปู้ย ขนาดดึงขาอย่างนะพวก อือหือ
อืม
ขา อืม
กินผู้เดียวเนี่ย
อืมน้ำจิ้มนิดหน่อยก็
<chuckles> เออ
มีมีตัวเดียวเด้อ
อืม
กินผู้เดียวเลย
กินขามัน
โอ้ยเบิ่งทรงสิได้สั่งหลายๆแล้วล่ะไลฟ์สดนี่
มันทำไหนละขามัน อืม อือหือ ไงแล้วก็กรุบเลยเนาะ
ว่าอะไรสดมีตัวเดียวก็เลยได้กินผู้เดียว
อืม อืม
อืม
หมูไปกินน้ำเด้อพี่น้อง
อืมอืม
มีตัวเดียว
อืม
อืมเหลือเหลือตัวเดียวนึง
คักคัก
แล้วห้องเราค่อยดูก็ได้มา
โอ้บาดเนื้อทั้งในมันบาด เออ
อีหยังล่ะ
อืม
อืม
ขาอีโตว่างอยู่นี่ น่ะ
มันใหญ่หลายพี่น้องเลย
หาอะไรทานเหรอ
เป็นยังไงวะ
จ้า
เบิ่งตามันนะก่อนนะ
<chuckles> เอาซอสขวดเอาโลดได้ปะ
เออเบิ่งเบิ่ง
ชื่ออะไร
มันไล่หมดพื้นไม่ต้องห่วงหรอก
กินผู้เดียววะล่ะ
ชื่ออะไร
เออ อืม
แต่เดี๋ยวซ้ำซ้ำ
เอาจะดู
อืม
ซ้ำน้ำขวดน้ำโคก
หลงซีฟู้ด
เออ
บ่ นี่เอาซ้ำตัวนี้
อืม
โอ้ยใหญ่เบิดอยู่นี่นี่
อืม เอาใหญ่เบิดนั่งหน่อยบ่
ตึงเลยดึงมากินมันมัน
บ่ ใหญ่เบิดนั่งตัวน้อยื
อ ม
อืมใหญ่เบิดยังตัวหน่อย
แฮนมา
<laughs>
หนาวหนาวหนาว
อ่ะโอ้แขว อือหือ แขวไปกากพี่น้องมา นุ่มเลย
แล้วทำไมได้กินคนเดียว
อืม อ่ากุ้งหามนะ
หัวมันบ่สุกเพราะว่ากระทะ กระทะแบบนี้กินหมูกระทะกันจ้ะพี่น้อง
มาตัว
พอแล้วไอเดียมาอยู่
อืม จนเหียนเอาพี่น้องใหญ่หลาย
<laughs>
โอ้ย ตัวนี้เห็นนะ
ใส่สิได้จี้เขาหรือเปล่าคะ
อืม
ใกล้แล้วค่ะ
โอ้ย
ไม่แล้วไม่แล้ว
บ่ไหวแล้วพี่น้องเลย
เอา
โอ้ยยังยังอยู่ทางในผม
ไม่แล้วห้องเฮาไม่แล้ว
โอ้ยังมีอยู่เคลียร์เอา
ทางในมันยังยังอยู่
เย็นหนูเคลียร์ให้เนี่ย
ห้องแค่หลีว่ามา
โอ้มันมัน
นี่นี่ตะเกียบเคลียร์นะ
เดี๋ยวพี่ดิสิมาจักหน่อย
เออมันพอมาบ่
มาอยู่จักหน่อย
จักหน่อยล่ะโอ้โอ้ลงอันนี้ว่ะตัวเนาะ
กำลังโทรหาตาอยู่
ไปแล้วล่ะค่อย
พอแล้ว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 
โอ้ ย โอ้ยเอ๊ะ
หัวหน้าเอาอยู่บ่
คักได้ละบานเลย
มอง
โอเคค่ะ
จ้าค่ะโยว่างไว้ละ
อืม
อืมว่างไว้ก็มี
มันพอเลยบ้างเนี่ย หูโตเดียวยังมันกึกกะกลางหลายแต่
อืม
โอ้ย
กินในอย่างต่อจ้ะพี่น้องทีนี้
มันเรียกอะไรนะ
กูนะ
หิมะอะไรนะ
อันนี้หางมันนี่หางกุ้ง
หิมะคี
หาง
อะไรคือหิมะคี
เบิดละ
คืออะไร
เบิดละเบิดละโอ้ย หางเลย
เออ
โอ้ย จากว่าแบบนี่ อืมเอามาอีกแล้วเนี่ย อืมโอ้ย เบิ่งตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่นะโบเอาเลย
อืมอืม
หาใหญ่ๆเลยเด้อ บ่เกินสองพันห้าดอก
เรียบร้อยจ้าบ๊ายบายจ้า
จนกว่า